ผมอยากจะถามพี่ป๊อปในเชิงที่ว่าไอเดียในเชิงของ
ครับ
Key Success Idea
อืมอืม
ที่ป๊อปยึดไว้ในการทำธุรกิจเนี่ยครับมีอะไรบ้าง
โอเค
สวัสดีครับ พบกับ Veerock Channel นะครับ ก็ EP นี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ผมมีไอดอลผมเองนะครับ In the House วันนี้มาให้สัมภาษณ์ interview กันไลฟ์เลยนะครับ สดๆเลยวันนี้ไม่ได้เตรียมกันอะไรมาเลยนะครับ ก็ ผมจำได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยสมัยผมทำงานที่นกแอร์นะครับ ผมก็จะมีแก๊งที่เรียกว่าเป็นไอดอลแก๊งอยู่ประมาณ 4-5 คนนะครับ แต่หัวหน้าแก๊งเนี่ย
หัวหน้าแก๊งเลย
คือคนนี้เองเนี่ยครับ
หัวหน้าแก๊ง จำได้เป็นหัวหน้าแก๊งนะหัวหน้าแก๊งเลยใช่ไหมโอเค
คือคนนี้เลยครับผมนับถือเป็นหัวหน้าแก๊งมาตลอดนะครับ <laughs> เราก็จะมีกันอยู่ประมาณ 4-5 คนในกลุ่มเรา
ใช่ใช่
ในแก๊งไอดอล วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่ป๊อปนะครับ พี่ป๊อปปิ่นยศพิบูลสงคราม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ พี่ป๊อปเองเนี่ยก็เป็นคนสร้างแบรนด์นกแอร์มา ก็ผมจำได้ดีก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนผมทำเป็นresearch manager อยู่นกแอร์ทำ
อืมใช่
research ออกมาเนี่ยในเรื่องของ top of mind เนี่ยตั้งแต่ day one นะครับ ก็คือว่าตั้งแต่เริ่มเปิดนกแอร์วันแรกเลย จำได้เลยว่าแบรนด์นกแอร์สมัยก่อนเนี่ยแข็งมากนะครับทำ research ออกมาเกี่ยวกับเรื่อง top of mind awareness เนี่ยไปถามผู้โดยสารแล้วนะครับว่าถ้าคุณเลือกที่จะใช้สายการบินในประเทศสายการบินใดสายการบินแรกเนี่ยครับก็คำตอบส่วนใหญ่เนี่ยที่เป็นหลักๆเลยก็จะเป็นนกแอร์มาก่อนเลยนะครับพี่ป๊อปมองว่าพี่ป๊อปมี strategy ยังไงในการสร้างมันมาอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ ครับก็คือจริงๆแล้วตัวถ้ามาถึงเรื่องของแบรนด์เนี่ยที่วีพูดคือมันต้องเป็นเรื่องของ strategy คือเราต้องวาง strategy ให้ดีว่าแบรนด์เราเนี่ยจะเป็นอย่างไรอะไรยังไงนะครับ
อืม
วัตถุประสงค์หลักของแบรนด์ strategy เนี่ยก็คือเพื่อที่จะเราจะสื่อสาร position แบรนด์เรามี position อะไรแบรนด์เรา stand for what นะครับซึ่งตรงนี้ก่อนที่จะเริ่มไปโฆษณาก่อนที่จะไปทำอะไรก็ตามเนี่ยอันนี้เราต้องชัดมากนะอันนี้ก็คือจะเป็นสิ่งแรกที่อยากจะแนะนำสำหรับใครที่แบบอาจจะเริ่มสร้างแบรนด์ใหม่ครับคือเราต้องชัดมากว่าแบรนด์ของเราเนี่ยขายใคร
อืม
personality เป็นอะไรยังไงทีนี้ของนกแอร์เนี่ย position ของเราเคลียร์คือตอนที่เราเริ่มต้นมาใหม่ๆเนี่ยเราเป็นสายการบินของคนไทยนะครับแล้วก็บินมีทั้งภายในประเทศและนอกประเทศด้วยแต่ว่าภายในประเทศเนี่ยเรา
อืม ครับ
มี destination ที่เยอะที่สุดณตอนนั้นลูกค้าที่เดินทางเนี่ยไม่ใช่แค่จากกรุงเทพอย่างเดียวแต่มีจากต่างจังหวัดบินเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นที่ต้องทำ marketing ให้ทั่วถึงเราก็เลยทำ marketing ลักษณะที่ get localized
ผมจำได้ว่าสมัยก่อนเนี่ยคือเราเป็นเหมือนเจ้าแรกที่เราใช้ตัว
อืม
in-flight announcement เป็นภาษา local
ใช่
อันนี้
ใช่ใช่ใช่
คือมัน strategy มันคือในการ win local heart ถูกไหมครับพี่
ใช่ครับคืออันเนี้ยเรารู้ว่าลูกค้าที่บินเนี่ยครึ่งหนึ่งคือมาจากต่างจังหวัดครึ่งหนึ่งมาจากกรุงเทพนะครับ
ครับ
แล้วการบินเนี่ยคือ คนเนี่ยไม่ได้บินทุกวัน
อืม
บินปีละ2ครั้ง 3 ครั้งอย่างมากครับเพราะฉะนั้นทำอย่างไรให้เขานึกถึงแบรนด์เราอย่างต่อเนื่อง
ครับ อืม
ก็คือต้อง get localized หรือว่าเข้าไปในไลฟ์สไตล์ของเขา
ครับ
ตอนที่เราลงที่แต่ละจังหวัดนะครับ เราก็เข้าไปทำ activity ที่ไม่ได้เกี่ยวกับการบินนะ แต่เกี่ยวกับเทศกาลพื้นที่เขาเทศกาลจังหวัดของเขาที่เขามีนะฮะไปสปอนเซอร์ไปร่วมทั้งหลายทำให้แบรนด์เราเนี่ยเริ่มติด
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ลงไปสู่ถึงที่เราได้ top of mind สูง เพราะว่าได้มีการคลุกคลีกับ way of life ของ
อืม ครับ
local ก็เป็นช่วงที่เหนื่อยแต่ท้าทาย
แล้วอย่างปัจจุบันเนี่ยครับตอนนี้พี่ป๊อปทำอะไรบ้างครับผม
ครับ คืออยู่ที่นั่น 15 ปีเนี่ยได้เจอคนมากมายที่แบบสร้างความประทับใจให้เรามาก
ครับ
แต่เอาละผ่านไป 15 ปี ถึงเวลาละที่เราต้องมีอะไรของเราเอง
อืม
เรายังชื่นชอบชื่นชม aviation อยู่
ครับ
นะครับแต่ก็ต้อง take step back ออกมานิดนึงนะครับตอนนี้ผมก็เลยมาก่อตั้งบริษัทของตัวเองนะครับ
อืม ครับ อืมครับ
ชื่อบริษัทชื่อ Blue Sky นะ
Blue Sky
Blue Sky
นี่นะครับ Blue Sky
Blue Sky Aviation and Marketing Service Blue Sky ทำอะไร
Marketing Service
ก็คือเราหลักๆแล้วเนี่ยเราทำอยู่3ส่วนด้วยกันนะครับ
ครับ
Blue Sky เนี่ยเราทำหน้าที่เรื่องของปรึกษาบริหาร
ครับ
แล้วก็ลงทุน ในบางโปรเจกต์เราอาจจะแค่ปรึกษาอย่างเดียว บางโปรเจกต์ลงทุนอย่างเดียวบางโปรเจกต์ทั้งปรึกษาทั้งลงทุน
อืม ครับ ครับ
นะอันนี้คือเป็น business model ของบริษัทนี้นะฮะที่ออกจากนกแอร์มาเจอโควิดทันที
อืม ครับ ครับ ถ้าเราเจอมรสุมอะไรแบบนี้นะตอนนี้พอวันที่มรสุมเนี่ยมันผ่านไปแล้วผมเชื่อว่ามันจะดีครับพี่
ใช่ คือมันมีที่เขาบอกอะไรนะopportunity in every crisis
อ่า
อันนี้เห็นด้วยเลย เพราะการที่มีโควิดเนี่ยทำให้พี่สามารถดีไซน์ออกแบบแล้วก็พัฒนาหลาย
ครับ
ๆ อย่างได้
อืม
ก็คือภายใต้ Blue Sky เนี่ยที่บอกคือปรึกษาบริหารแล้วก็ลงทุนใช่ไหมครับ
ครับ
ก็จะมีหลากหลาย industry ที่เราเข้าไปแตะแน่นอนอันแรกเลยคือเรื่องของ travel
อืม
นะครับ เรื่องของ travel industry เนี่ยปัจจุบันผมเองเป็น investor กับบริหารบริษัทชื่อ Really Cool ที่ทำกับอดีต CEO ของสายการบินนกแอร์นะครับของพี่หนุ่มของเรานะครับหลายคนจะรู้จักบริษัทนี้ทำแอปพลิเคชันทำ
ครับพี่หนุ่มครับผม ครับ
OTA
ครับ
นะฮะซึ่งเป็น OTA ที่จะตอบสนองเรื่องของ new normal เราก็วางแผนมาอย่างหนึ่งแต่ว่าในที่สุดแล้วก็ต้องมีการที่เขาเรียกว่า pivot หรือว่าการปรับกลยุทธ์ให้มันเข้ากับ
ครับ
new normal นะฮะ
ครับ
แพลตฟอร์มนี้จะสามารถจอง experience ได้ ปัจจุบันนี้จองได้
อืม
500,000 experience ทั่วโลก
ครับ
เป็นระบบ AI นะครับ ก็คือสมมติวีชอบเที่ยวแบบชอบเที่ยวป่าสมมตินะเปิดมา
อืม ครับ search ได้เลย
search เปิดมาเนี่ยมันก็จะรู้ว่าวีอยู่ในประเทศไทย
ครับ
ก็จะโชว์พวกทัวร์อะไรทั้งหลายที่เกี่ยวกับ nature วีไปญี่ปุ่นอยู่โตเกียวเปิดมาปุ๊บ
อืม ครับ
มันก็จะโชว์อันนั้น เพราะฉะนั้นหน้าจอของวีกับพี่เนี่ยจะไม่เหมือนกัน
ครับ
อันนี้คือแกนหลักอันหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็มีจองโรงแรม จองตั๋วเครื่องบินนะครับแต่เราเพิ่มไป2-3อย่างครับ
อืม
ก็มีเรื่องของ grocery มีเรื่องของ
ครับ
medical
อืมครับ
อีกหน่อยเนี่ยคนอาจจะไม่อยากไปเขาเรียกว่า telemed ซึ่งอันนี้ก็เป็น new trend ที่จะมา
อืม
ลูกค้าอาจจะไม่อยากไปที่โรงพยาบาลแล้ว ถ้าไม่ป่วยอยากไปฉีด
ครับอืม
immunity ฉีดวัคซีน
ฉีดได้ถึงบ้าน
ถึงบ้านที่โรงแรมได้หมดเลยนะครับแล้วก็มีการขายเรื่อง
ครับ อืม
product พวก travel product ทั้งหลายก่อนไปเที่ยว
ครับ
นะครับ ก็คือจะเป็น Lifestyle travel platform ที่สามารถจองได้มากกว่าแค่ตั๋วเครื่องบินกับ
อืม ครับ
โรงแรม
ครับ
เพื่อรองรับ New Normal ซึ่งไอแอปฟีเจอร์นี้ครับเรา launch ไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว
ครับ
really really cool app โหลดได้เลยนะครับอยู่บน
อ่า
iOS แล้วก็ Android
ครับ
อันนี้ก็เป็น
เจ๋ง
หนึ่ง business ที่ถือว่า บริหารแล้วก็ลงทุนนะครับ
ครับ
อีกอันนึงนะครับที่ทำก็คือ พี่เอามาให้ดู
อ่า
นะครับ Jelly Pop นะครับ
เจลลี่ป๊อปเจลลี่ป๊อป
เดี๋ยวเราเปิดลองกันดู คือ Jelly Pop เนี่ยป๊อปก็คือพี่อ่ะเจลลี่ก็เป็นคอลลาเจนแต่เนี้ย
ครับ คือความจริงอันนี้ผมเคยลองทานรสชาติดีมากครับพี่นี่ใครคิดสูตรคิดเรื่องของรสชาติอะไรพวกนี้ด้วย
ชอบใช่ไหม คือพี่มี partner ที่คือสูตรเนี่ยพี่เป็นคนบอกเขาเองว่าอยากให้ใส่
ครับ
1 2 3 4 5 ไป แล้วก็มาปรับความหวาน
อืม
คือต้องบอกว่าอันนี้เป็น real startup setup
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่พี่ลงมือทำแบบ0 ถึง 10คือทุกอย่างเลยตั้งแต่ packaging design concept อะไรทุกอย่างรสชาตินะฮะ
อ่า ครับ
เป็น
ทานแล้วหน้าใส
คอลลาเจน10,000 มิลลิกรัม คืออันนี้ไอเดียมันมาจากว่ามันสามารถแบบทานง่ายเหมือนปีโป้ก็จะดีเนาะ
อ่า
ก็เลยเริ่มเป็น research มา
ครับ
research มาก็จะได้เป็นออกมาเป็นลักษณะแบบคอลลาเจนที่เป็นเจลลี่
แต่มันดูแบบว่าพกง่ายทานง่ายนะครับพี่แค่ฉีก
นะ ใช่ไหม ฉีกฉีกแล้วทานเลย ครับนะ
อืมรสชาติดีมากครับอันนี้
รสชาติแอปเปิลเขียว พยายามทำให้หวานมากเพราะแบบไปทาง
อืม
health จริงๆ มันเป็น low sugar มากๆ แล้วใช้น้ำตาลที่ดูดซึมทันที
อืม นะกินแล้วหน้าใสใครอยากหน้าใสเหมือนพี่ป๊อปนะครับต้อง เจลลี่ป๊อปเลยนะครับอันนี้
10,000 10,000อันนี้ก็เป็นธุรกิจที่สองนะครับที่ทำอยู่อีกอันนึง อันนี้ที่เป็นแค่เป็น investor Blue Sky คือเป็นแค่
ครับ
investor ที่บอกว่ามีสามขาของ Blue Sky ใช่ไหม
ครับ
ก็ช่วยโปรโมทบ้าง
อ่าชูโร่ชูโร่
แต่ไม่ ได้ทำ operation อันนี้บางท่านอาจจะเคยอันนี้คือขนมชูโร่ขนมชูโร่เนี่ยจริงๆแล้วเริ่มจากสเปน
อันนี้สุดยอด
แต่ว่ายี่ห้อนี้ครับเป็นยี่ห้อดังจากเกาหลี
อ่า
แล้วเกาหลีpackaging เขาแบบสวยมากอ่ะคือ
คืออันนี้พี่ซื้อแฟรนไชส์มาจากเกาหลี
ใช่ครับ อันนี้พี่ต้องบอกพี่ไม่ได้เป็น
อ่าครับ
major shareholder พี่เป็น
ครับ
minor อันนี้พี่ทำกับน้องชายนะครับกับน้องชายชูโร่
ครับ ครับ แต่ผมเชื่อว่าหลายคนที่เคยลองชูโร่ผมเชื่อทุกคนชอบ
มันก็จะแบบกรอบนอกนุ่มใน
อันนี้มีช็อกโกแลต flavor ด้วยนะครับ
เสียง มีอันเคลือบช็อกโกแลต
นี่ครับ
อันนี้อัลมอนด์
อันนึงเป็นอัลมอนด์ป่ะครับพี่หรือ cinnamon นะครับ
Cinnamon อันนี้ cinnamon อันนี้ช็อกโกแลตอันนี้ร้านก็อยู่ที่
cinnamon กับช็อกโกแลต
Central World ชั้น 6 ตรงข้าม เยื้องๆ Nice to meet you อันนี้คือแค่ 2-3 ธุรกิจที่เริ่มทำไปตั้งแต่
ครับ
6-8 เดือนที่แล้วนะครับ
อืม ก็ ผมอยากจะถามพี่ป๊อปในเชิงที่ว่าไอเดียในเชิงของ
ครับ
Key Success Idea
อืมอืม
ที่ป๊อปยึดไว้ในการทำธุรกิจนะครับมีอะไรบ้าง
โอเค ส่วนตัวเลยเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งที่สำคัญอันหนึ่งที่พี่ believe มากๆ คือการวางแผน planning คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วพี่เองเนี่ยแนะนำเลยสำหรับใครที่เริ่มใหม่แต่วางแผนนี่สำคัญนะครับสำคัญยังไงก็คือเราต้องรู้ว่า
ครับ
รายได้จะมาจากที่ไหน รายจ่ายเราจะเป็นยังไง เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่กำหนดว่าเราจะทำการตลาดแบบไหน เราต้องการเงินเพิ่มเมื่อไหร่ จะใช้เงินที่ไหนยังไง
อืม ครับ
นะพี่แนะนำเลยคือแบบเริ่มจากวางแผนก่อน
ครับ
เรามี business idea ปุ๊บ ก็ทำ business plan มาว่าเราคิดว่า
อืม
1 ปีเราเท่าไหร่ 2 ปี 3 ปี
ครับ
ถ้าเกิดเรารู้ว่าเราไม่เชี่ยวชาญด้านนี้ ก็ไปหาใครที่เขาเคยทำจะได้ช่วย
อืม เหมือน ผมเองนะส่วนประวัตินี่คือประวัติแบบตรงๆเลยส่วนตัวก็คือว่าตอนผมออกจากนกแอร์มาก็ไปทำอีกประมาณบริษัทสองบริษัทแล้วก่อนที่ไปทำบริษัทตัวเองอะนะครับตอนเริ่มแรกเลยเนี่ยผมก็ไม่มีความรู้เรื่องของการวางแผนในเรื่องของหลังบ้าน
สำคัญมากอืม อืม อ่า
อย่างเรื่องของ finance accounting cash flow นี่สำคัญมาก
นี่แหละ ใช่ นี่แหละ
เงินหมุนเวียนในบริษัทเนี่ยครับซึ่งผมทำไปสักพักหนึ่ง cash flow มีปัญหา
อ่า
เงินไม่พอจ่ายพี่ป๊อป
อันนี้
โอ้โหนั่นคือผมแบบแทบจะแบบ
คือ อันนี้ถูกต้องเลย คือแผนเนี่ยมันไม่ใช่แค่แผนแบบว่าจะ marketing อะไรไง มันคือทุกแผนมันคือ
ครับ
financial plan marketing plan business plan นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณไม่สามารถโชว์กำไรบน
ถูก ถูก ครับ
paper ได้บนกระดาษได้เนี่ย
อืมใช่
คุณอย่าเริ่มธุรกิจ
จริง
คือแบบคุณทำไปแล้วแผนเนี่ยต้องแผนก่อนแล้วแผนเนี่ยพี่แนะนำว่าควรจะมี
ต้อง plan มาก่อน
best case
ครับ best case
ใส่ไป เลยว่าเราคิดว่าดีสุดนั่งเราขายได้วันละเท่านี้เท่านี้นี้ที่เราคาดเดาว่าเราน่าจะได้กับ worst case จริงๆ
อืม อืม worst case ว่าเราจะอยู่ได้ไหมเป็น
ว่าเราจะอยู่ได้ไหมนี่คือ worst case
ยังไงครับ
worst case จะดีทำไมรู้ป่ะเพราะว่ามันทำให้ถ้าสถานการณ์มัน worst จริงๆเนี่ย
อืม
เราเองอ่ะจะเหมือนแบบสภาพจิตเราจะดีขึ้นเพราะเรารู้อยู่แล้วโอเคอันนี้คือ worst
ครับ เราเราคำนวณมาแล้ว
ใช่เราเป็น worst case ที่เรารับได้วีนะเข้ามา
ครับ อืมครับ
คือถ้าเราทำมาแล้ว worst case เรารับไม่ได้อะ
ครับ
ธุรกิจนี้คุณอยากไปทำเพราะมันอาจจะเสี่ยงแต่ถ้าเกิด worst case เอาละคุณจะเสีย500,000
ใช่ถูกต้องถูกต้องครับพี่
5 ล้าน 50 ล้าน whatever นะ
อืม
แต่ถ้าคุณรับได้กับ worst case อะ
ครับ
ลุย
อืม
ลุยลุยแทน
ใช่คือผมเชื่อว่าคนที่ทำงานนะครับทำงานเป็นพนักงานมาก่อนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความรู้เรื่องบัญชีมาเลยคือพอวันที่คุณมาสร้างธุรกิจของคุณเองเนี่ย
อ่า อ่า ใช่ใช่
บัญชีหลังบ้านสำคัญมากนะครับ AP AR อะไรพวกนี้ครับดูเรื่องของภาษีอีกอะไรอีกนะครับ
ใช่ ใช่ใช่และแนะนำให้ทำให้ถูกต้องตั้งแต่วันแรก
ใช่
ไม่งั้นเนี่ยปวดหัวแน่นอนแล้วก็คือจุดนี้ก็อยากจะแบบขอบคุณและขอโทษพี่ๆน้องๆแผนกบัญชีที่นกแอร์ถ้าเกิดผมเคยทำว่า
<laughs> เพราะบางทีเราไม่เข้าใจเพราะบางทีเราอยู่ฝั่งนี้เราไม่เคยรู้ว่าบัญชีเป็นยังไง
เรื่องนี้ งานไปก่อน งานไปก่อนแล้วแบบไม่ได้อะไรคือนะก็
โอ้พี่แม้กระทั่งบริษัทผมเองนะครับทุกวันนี้ก็ยังผมก็ยังต้องไปขอโทษบัญชีเหมือนกันว่า
โอ้ก็ อ่าอ่า แต่เราเข้าใจแล้วคือสำคัญมากสำคัญมากแล้วก็เรื่อง
อะไรยังไง ครับ
cash flow กับ profit เนี่ยเรื่อง financial plan สำคัญเพราะบางทีเรากำไรนะวีแต่ว่าเราไม่มี
อืม ครับ
cash
ใช่
มือใหม่ก็จะงงเฮ้ยทำไมก็เรากำไรเด็กแต่ทำไมเงินเราหมดมันไม่เหมือนกัน
ครับ
cash
มันคือกำไรทางบัญชี
มันไม่เหมือนกันถูกไหมครับอันที่สองที่พี่อยากจะแนะนำก็คือไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยต้องดูดีๆว่าสิ่งที่เราขายมันสอดคล้องกับกลุ่มลูกค้า
ครับ อืม
คืออันเนี้ยมันต้อง match กัน
ครับ
จริงๆแล้วว่าคุณจะเริ่มจากกลุ่มลูกค้าแล้วค่อยหาของขายก็ได้หรือคุณหาของขายแล้วค่อยกลุ่มลูกค้าก็ได้
อืม ครับ
ไม่รู้ว่าในที่สุดมันต้อง
แต่ at the end มันต้อง
match at the end ต้อง
แมท
match กันเพราะว่าถ้าเกิดไม่
ครับ
match กันเนี่ยคุณจะไม่มีทางขายของนั้นได้แน่นอนนะที่หนึ่งอันที่สองคือเราก็จะไม่รู้ว่าจะทำการตลาดแบบไหนแต่พี่ก็จะมีบางคนถามพี่ว่าเอ้ยพี่ป๊อปแต่แบบวันแรกเลยเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงบางทีเราไม่รู้
ครับ ซึ่ง
ซึ่ง
เมื่อก่อน 4P สำคัญ
4P สำคัญ
แต่เดี๋ยวนี้น่าจะมีไป 7P แล้วมั้งครับพี่ถูกไหมครับ
ใช่ใช่สมัยพี่ยัง 4P อยู่นะ ไม่กล้าไล่
เดี๋ยวนี้มีไปแบบ
ไม่กล้าไล่ 7P
6P 7P แล้ว
ไม่กล้าไล่ 7P เพราะเดี๋ยวแบบว่าเขารู้
นะครับ แต่โดยเฉพาะ airline ที่พี่ทำเนี่ยมันต้อง 7P ถูกไหมครับพี่
ใช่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 สำคัญสำคัญอันนี้สำคัญเพราะ
ครับครับ
research ได้แล้วก็เราอยากจะออกโฆษณาแต่ก่อนเนี้ยตอนเราทำโฆษณาใช่ไหมก็ต้องออกไปแคมเปญเลยแล้วก็ออกปุ๊บบางทีเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามัน work ไม่ work
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เรายิงออกไปก่อน
test ก่อน
test ก่อนเฮ้ยอันนี้แบบคนกดไลค์เยอะ
ครับ อืม
engagement ดีโอเคค่อย boost
ครับ อ่า
นะเดี๋ยวคลิปนี้ถ้าคนเริ่มไลค์เยอะก็ค่อย boost ใช่ไหมคืออันนี้คือข้อดีของออนไลน์นะครับแต่ว่าข้อที่
ครับ ครับ
2 คือเนี่ย match value proposition
อืม
กับกลุ่มลูกค้าให้ได้
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้พี่คิดว่าสำคัญที่สุดเลย
อืม
คือเรื่องของ teamwork
ครับ
เราเองไม่สามารถทำทุกอย่างเองได้แล้ว teamwork ตรงนี้พี่ไม่ได้พูดถึงว่า
ครับ
internal team อย่างเดียว แต่ว่า external เนี่ยคือคนที่พี่
อืม
work ด้วยวีสังเกตเมื่อกี้เนี่ยเรื่องของ Jelly Pop พี่บอกพี่มี
ครับ
partner พี่ไม่เคยบอกว่าเป็น supplier เป็น vendor
อืมถูกครับ
คือ มองให้เป็น win win
ครับ
แล้วก็
ถูก
sincere กับเขาแล้วมันจะไปได้นานขึ้นคือเดี๋ยวนี้ต้อง
ถูก ครับ
teamwork แล้วเราเป็นผู้นำ
อืม
เรามีหน้าที่ดูแลเขา
ครับ
ให้เขามี career path ที่ดี ให้เขาแบบเติบโตในองค์กรของเราหรือว่าที่ที่มีอยู่อะไรก็ตามครับ
ครับ
แต่ทีมเวิร์กเนี่ยเป็นอันหนึงที่สำคัญมากไม่งั้นไม่รอด
อืม ครับ
แต่พี่ต้องขอบคุณน้องๆ พี่ๆน้องๆหลายคนเลยที่นกแอร์ทำให้
ครับ
15 ปีเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่แบบพี่ไม่มีทางลืมแน่นอนนะอันนี้ก็เป็นเกล็ด เป็นทิปส์เล็กๆน้อยๆนะครับก็
ครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆวันนี้ก็คงจะได้ความรู้กันบ้างความจริงแล้วพี่ป๊อปเนี่ยผมถือว่าเป็นไอดอลของผมคนหนึ่งนะครับคือผมนับถือเขาใช้คำว่าไอดอลผมเนี่ยมีไม่กี่คนนะครับแต่เดี๋ยว
เดี๋ยวเขาจะ
EP ต่อๆไปจะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับพี่ป๊อปเป็นคนแรกเพราะว่าเป็นหัวหน้าแก๊งนะครับ <laughs> ก็หวังว่า EP นี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ความรู้นะครับในเรื่องของ basic ของการทำธุรกิจแล้วก็ Key Success Idea 3 ข้อที่พี่ป๊อปบอกไปเมื่อกี้นะครับก็คือ plan ในเรื่องของ value proposition ต้อง match แล้วก็ในเรื่องของ teamwork 3 ข้อนี้เป็นหลักนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับยังไงติดตาม Veerock Channel ด้วยที่เพจผมนะครับยังไงผมกับพี่ป๊อปวันนี้ขอลาไปก่อน
เราต้องขอบคุณทาง
นะครับ
Veerock Channel ด้วยนะครับที่เชิญมาเล่าสู่กันฟังนะครับ
ครับผม ยินดีครับพี่ อนาคตเผื่อจะได้มีโปรเจกต์ร่วมกัน
มาแน่นอนแน่นอนมีแน่มีแน่
ได้ครับพี่
นะครับ
ยังไงขอบพระคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ